ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับตอนนี้นะครับช่วงแรกๆนะครับ หลังจากไปฮับน้องผู้ผากลับจากโรงเรียนมาแล้วนะครับ ฝนตกนะครับ น้องผู้ผากลับมาจากโรงเรียนแล้วสวัสดี FC ก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าไปเรียนตากฝนลูกมันจะเป็นไข้มันจะบ่สบายอีกนะ เข้ามาเร็วๆเร็วๆครับไปฮับน้องผู้ผากลับจากโรงเรียนมานะครับ
ครับ
FC มาเบิ่งแชทไลน์นะครับก็เลย เห็นนะครับ แนวทางของคนนอนทุ่งนะครับ เพิ่นได้ส่งชุดสรุปมาให้ FC กันแล้วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางคนนอนทุ่งนะครับ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมครับ2567 หลังจากเพิ่นปล่อยชุดเต็มมานะครับ ต่องวดกัน หลังจากแนวทางของเพิ่นแตก 04 ตรงๆนะครับ ชุดบนงวดที่ผ่านมานะครับแตก 504 นะครับ แนวทางของคนนอนทุ่งครับแตก 04 นะครับ ตอนนี้เพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางครับชุดสรุปมาให้แล้วนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางยัดวิไลครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ แต่ละคลิปนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้เจ้าของตัวเลขแนวทางนักคำนวณจากสำนักต่างๆนำนะครับ เพิ่นจะได้มีกำลังแรงใจ ครับคำนวณตัวเลขแนวทางครับ เอามาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่กันนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ เตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับ เตรียมสมุดปากกากัน นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับจะมา ครับเขียนชุดสรุปของคนนอนทุ่งนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับ ครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางครับ ชุด ต่องวดนะครับ ก็คือเพิ่นปล่อยต่องวดมานะครับ เป็นชุดเต็มมี9ชุดนะครับ งวดนี้เพิ่นได้4กับ5นะครับ มีนะครับ42 53 64 43 54 36 52 56 26นี่คือชุดเต็ม ครับ คลิปต่องวดนะครับทางแอดวิไลลืม ลง บอก FC ครับมี FC คอมเมนต์มาว่าเป็นบนหรือล่างนะครับนี่นะครับแอดวิไลก็เลยจะมาเขียนมือนี้เลยนะครับ ก็คือ เป็นบนล่างนะครับ เป็นบนล่าง แนวทางของคนนอนทงนะครับลืมเขียนบอก FC นะครับคลิปต่องวดนะครับ เป็นแนวทางบนล่างนะครับ อันนี้คือคลิปต่องวด ครับมื้อนี้นะครับเราจะมาเบิง ชุดสรุปนะก่อนจะไปเบิ้งชุดสรุปนะครับ FC ก่อนจะไปดูชุดสรุปของเพิ่นนะครับ ก็คือเข้ามาเบิ้งงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ คนนอนทุ่ง 16 มิถุนายนนะครับแนวทางบนลัง วิ่ง 5 กับ 6 นะครับ วิ่ง 5 กับ 6แนวทางของเพิ่นนะครับ ชุดเต็มก็คือเขา 04 นะครับ 04 นะครับ แนวทางแตก 504 นะครับ นี่คือแนวทางของคนนอนทุ่งเข้า04 ตรงๆนะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็คลิปต่องวดก็ปล่อยไปแล้ว ครับมื้อนี้มาเบิ่งชุดสรุปกันทางแอดวิไลจะเขียนไม่เลยนะครับทางแอดวิไลจะเขียนไม่เลยนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งกันให้ดีนี่เป็นต่องวดนะครับซ้ายมือเป็นคลิปต่องวดนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งชุดสรุปนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับ จะให้เบิ่งกันชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับของคนนอนทุ่งเลขวิ่งนะครับ ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมนะครับวิ่ง 4 กับ 5 เหมือนเดิมนะครับ4 กับ 5 เหมือนเดิมแอดวิไลจะบ่เขียนเป็นชุดเต็มนะครับ จะเขียนแต่ตัวเน้นเลยนะครับเพิ่นเน้นมา3 คู่ 4 กับตัวรองนะครับ3 คู่ 4 กับตัวรองนะครับมาเบิ่งนำกันนะครับ FC คู่แรกครับ5 3 5 3ครับคู่แรกคู่ที่สองครับ4 2คู่ที่สามครับ4 6ขออภัยครับ คู่ที่สามคือ4 3คู่ที่สี่ 4คือ6 4ขออภัยครับ คือ6 4ด้านซ้ายมือนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่จะเป็นชุดต่องวดนะครับนี่ครับคลิปต่องวดนะครับคลิปต่องวด อันนี้จะเป็นคลิปสรุปนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เบิ้งสคริปต์ให้ดีระหว่างคลิปสรุปกับคลิปต่องวดนะครับแนวทางเป็นบนล่างเหมือนเดิมเบิ้งสคริปต์ให้ดีเด้อครับเป็นบนล่างเหมือนเดิม เลขวิ่งครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพามาเบิ่งเลขวิ่งตัวที่เพิ่นเน้นก่อนนะครับ เพิ่นเน้นตัวใดนะครับ 4 กับ 5 คนนอนทุ่งนะครับ เพิ่นเด่นไปที่ 5 นะครับ เลขวิ่ง FC คุณพ่อคุณแม่มักชอบกันบ่ เด่นไปที่ 5 แล้วก็สี่คู่เพิ่นเน้นนะครับ FC จะมี 42 53 64 เด่นสุดๆ สามคู่นะครับ เด่นสุดๆ สามคู่ 43 นี่คือตัวรองนะครับ 43 นี่คือตัวรอง อ้าว หวังว่าเอฟซีคุณพ่อคุณแม่คือจะถูกใจนะครับ แนวทางของคนนอนทุ่งนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ ตัวรองคือ 43 นะครับ ตัวรองนะครับคือ 43 นะครับ ตัวรองคือ 43 นี่ครับ ตัวรอง ตัวรองคือ 43 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ FC 04 ตรงๆ นะครับ 04 ตรงๆ นะครับ งวดนี้เฮามารอลุ้นกันว่าคนนอนทุ่งนะครับ 1 กรกฎาคมนะครับ จะเดินต่อเนื่องบ่ครับ แนวทางของเพิ่นนะครับ เพิ่นได้ส่งสรุปมาให้แบบด่วนๆ นะครับ ทางแอดวิไลกะเอามาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันครับ ซ้ายมือ FC นะครับ จะเป็นชุดคลิปต่องวดนะครับ ต่องวดนี่คือเป็นชุดเต็ม มีเก้าชุดนะครับ เป็นชุดเต็ม แต่ว่าชุดสรุปครับ เด่นๆ สุดคือสามคู่นะครับ คือ 53 42 64 ตัวรองคือ 43 นะครับ นี่ครับ ตัวรองคือ 43 คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ ครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ แคปหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับยอดไลค์ยอดแชร์ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่คอยคอมเมนต์มานะครับ ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนะครับ นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศฝนนั่งรินอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากไปฮับน้องภูผากลับจากโรงเรียนมานะครับ ก็เอาคลิปแนวทางครับมาฝากมาต้อนกัน ครับ สุดท้ายนี้จากลากันไปครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องอยู่ดีมีแฮงครับ โชคๆ หมานๆ กัน กับตัวเลขแนวทางคนนอนทุ่ง 1 กรกฎาคม 2567 ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ